โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่น The Huntress นะครับ ก็มีคนเขา request มาให้เล่นนะ ก็คือตัวเนี้ยผมได้ลองไปแตะสัก 2-3 ตาแล้ว มันก็ปายากนิดนึงนะ ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็ add-on ที่ผมจะเอาไปเลยก็คือขวานแดงนะ ปาโดนก็คือ จะล้มเลยนะครับ แต่จะใช้ได้แค่ขวานเดียวนะ อีกอันนึงก็จะเป็นยกขวานไวนะครับ ทุกคนก็จะทำให้เรายกขวานไวขึ้น 12% นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยนะว่าจะปังหรือจะพังนะ โอเคครับ อยู่กับด่านหลุมหายใจไม่ออกนะ ไม่รู้ว่าผมจะปาโดนหรือเปล่านะครับ ก็ขวานแดงนะ มันใช้ได้แค่ขวานเดียวอะปาพลาดคือต้องเติมใหม่ แล้วผมเดินเช็คเครื่องนี้แป๊บ โอเคครับ อยู่ตรงนี้นะ ไอเดวิดคิง ไอ้เหี้ยมันโยกหลบนะ ไอ้เนี่ยมันโยกหลบนะ ไอ้คนนี้มันโยกหลบนะ โอเค เดี๋ยวเติมขวานก่อนนะ ไอคนนี้มันโยกหลบนะครับทุกคน โอเค เราเดินตามไปก่อนนะ มันจะฉีกไป LT นะครับ ฮึบ ไม่โดน มันย่อด้วย <laughs> มันย่อหลบด้วย โอเค เดี๋ยวเราเติมขวานก่อนนะ เนี่ย มันจะข้อเสียตรงเนี้ย ขวานแดงอ่ะ ปาไม่โดนก็ต้องเติมใหม่นะ โอเคครับ เดี๋ยวผม ดักเลยนะ ง้างดักเลย โอเค แตกหนึ่ง เดี๋ยวผมเติมขวานก่อน ผมเห็นอีกคนละ ถ้าปาโดนมันจะมันมากเลยทุกคน ตัวเนี้ย โอเคครับ น่าจะกระโดดนะ โอเค เอาไปอีกหนึ่งดอกนะครับ อุ้ย เครื่องติดละ เครื่องติดละ เริ่มหนุกนะครับ ถ้าปาโดนอาจจะสนุก แต่ถ้าปาไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เฮ้ย มีคนปั่น มัน ใครวะนะ เฟิงหมินเหรอ หลอกไฟไปก่อน เฮ้ย โยก เนี่ย ทุกคนอ่ะ ปาไม่โดนปุ๊บ แล้วก็ต้องไปเติมขวาน โคตรเสียเวลาสุดๆ ผมไม่น่า ผมมาเล่นเอาคอนเทนต์อะ ไอขวานแดงอะ ถ้าเล่นปกติผมก็จะใช้ ขวานห้าเล่มปะ นั่นแหละ ส่วนนั้นจะดีกว่านะ มันปาได้หลายรอบนะ เฟิงหมินคนนี้เขาดูไฟเป็นเกิน โอ้โห โดดเร็ว ไม่ทันอะ ผมต้องปล่อยมั้งเนี่ย วนบ้านเล็กเป็นด้วย ติดขอบหน้าต่าง เติมขวานก่อน ลำบากแล้วงานหยาบจัดเลย ฮึบโอ้โห เฉียดนะเขาเข้าไปเข้าหลบซอกทัน ทำไมมาแลดูสู้ชีวิตจังวะ <laughs> เฮ้ย ไม่ทันอ่ะ โห นี่คือเตรียมขวานไว้แต่ก็ยังดูช้านะ สำหรับผมนะ โอ้ยคนนี้มันวิ่งรอบบ้านเลย โคตรเสียเวลาเลยนะไล่คนเนี้ย ถ้าบาไม่โดนผมคงต้องแบบ <coughs> ไปไล่คนอื่นแล้ว <coughs> โอ้ยเนาะ จะฉีกไปเล่นแมส LT แน่เลยเนี่ย อือหือ กระโดดปะไม่กระโดดอีก มันวนเป็นเกินโอ้ ไอเวรเอ้ย โคตรสู้ชีวิต เติมขวานก่อน เอ้ย อันนี้ไอเดวิด อือหือ ไม่มีความแม่นเลย มันกะยากอยู่อะถ้าแบบ เราไม่ได้เล่นบ่อยๆอะแต่ถ้าเราเล่นบ่อยๆก็น่าจะปาถนัดอยู่ แตก โอเค แขวนก่อนดีกว่านะ โคตรเสียเวลา เราจะไปเติมขวานต่อแล้วก็ไล่ล่านะ ตัวมันค่อนข้างเดินช้าด้วยนะถ้าไม่ใส่ add-on เดินไวอะ ตัวมันเดินช้ามาก ไปช่วยกันละ เอาไปก่อนหนึ่งดอกโอเค แขวนก่อนไม่รีบ ทำไมมันสู้ชีวิตจังวะขวานตัวเนี้ย เติมขวาน มีคนปั่นแตกตรงกลางนะ ใครวะเฟิงหมินเหรอ เขาปั่นเสร็จตรงนู้น เฟิงหมิน เอามันหลอกจะพับไม้นะ โอ้โหติดกล่อง จบเลย ปีนไปเอาขวานแป๊บ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย โคตรเสียเวลา โอเค ตอนนี้เดินตีเลย เอาไปหนึ่งดอก ไม่รู้ใช้แม่งแล้วขวานเล็กอะ เอาขวานใหญ่ได้ตีแม่ง อีกคนนึงไปเนียนปั่นบ้านใหญ่แน่เลยอะ อีกคนหายไปเลย นั่นไง ผมเติมขวานก่อน เล่นยากนะ ลุงงี้น่าจะเล่นแบบธรรมดาดีกว่า ขวานปกติน่าจะปาโดน แต่เรามาเอาคอนเทนต์แหละมั้ง ขวานแดงเนี่ย ผมปั่นไส้เฟิงหมินว่ะ มันจุกเป็นอะ มันไม่ให้เราได้แบบมีมุมปาขวานเลยอะ มันรู้ว่าเรามีขวานแดงไง มันเลยแบบรัดกุมจัดๆ โอ้โห เดินอย่างช้า หลอกกระโดด มีการเฟกนะ เฟกว่าจะกระโดด เอาไปก่อนทีนึง หมั่นไส้ เติมขวานก่อน หมั่นไส้เฟิงหมินอะ กระทืบเพื่อนก่อน แต่เล่นขวานแดงมันเล่นเอาสะใจอะทุกคน แต้มตีจะน้อยนะ ถ้าปลาโดนอะ มันจะได้แต้มน้อย ไม่ปั่นโซนบ้านใหญ่กันหรอนะ ปั่นกันยับยับเลยนะ โอ้โห จะบอกนะว่าจะจุกเด็กอะ โอ้โห โยก มันโยกนะไอคนเนี้ย โดนวนยาวๆเลยเนี่ย แต่ผมจะยังไม่พังจุกเด็กอะ อยากให้เขาแบบ ยังไงอะ วิ่งมาตรงหน้าต่างแล้วก็ปาดักแม่งเลย โอ้โห โอ้ย ข้อความเด้ง โอ้ มันปายากเกินขวานเดียว ผมต้องเติมขวานก่อน น่าใส่ perk ไอ้นั่นนะทุกคน perk ของ Legion อะ เปิดตู้ไวอะ มันจะทำให้เรา reset ขวานไวขึ้นนะ ถ้าโดนนี่แบบสวยเลยนะ ไอ้นี่นี่ก็ปั่นเกิน พับไม้ปิดฝั่ง เล่นยากจัด The Huntress ถ้าเล่น Huntress อะผมเล่น Nurse ดีกว่า <laughs> เล่น The Nurse มันยังแบบ มันดูเล่นง่ายกว่า Huntress มันต้อง ลุ้นดวงเอาอะ แล้วก็ฝีมือด้วย แบบคนเล่นแบบแมททึบเป็นอะไรอย่างเงี้ยวิ่งหลบมุมเป็นโอ้โห เราเล่นยากเลยอะ โอ้โห ถ้ามันไม่มีหินตรงนี้นะ น่าจะปาดักได้อยู่ เสี่ยงดวงเลยปะ ไม่ทันอะติดหลังคาด้วย มันไปดึงแล้ว ตัวเติมขวานก่อนนะ เล่นยากจริงขวานแดง อ้าวกระทืบไม่ติด หลุมเกิดตรงเนิน โอเค เขาน่าจะ อยู่ตรงเครื่องกลางหรือเปล่า โอเค ก็เอาไปก่อนหนึ่งที โอเคผมเห็นเฟืองบินละ แต่เดี๋ยวผมแขวนก่อน เอ้ยยัง โอ้เขาวิ่งหลบไปแล้วอะปาไม่โดน ฮึบ ไม่โดน จบแล้ว ถ้าโดนนี่คือไฮไลท์เลยนะ <laughs> โอ้แล้วแบบ เดินอย่างช้า เอ้าขึ้นเนิน จะลงหลุมมาดิ ใช่ปะเหมือนคนนี้จะมีกุญแจ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ลงหลุมไปแล้ว โอ้ยหัวจะปวดนะ เล่นขวานแดง เติมขวานก่อน เขาเพิ่งไปดึงกันตรงกลางนะ น่าจะมาประตูซ้ายนะผมว่า น่าจะกำลังมานะ ฮิวกันอยู่ โอเค น่าจะอยู่กลางอย่างนี้ ต้องรีบไปหาด่วนๆ โอเคเจอแล้ว ชึบ โอ้โห คือผม ไอ้นี่ต่ำไปอะ ล็อกต่ำไป ถ้าสูงกว่านี้นิดนึงน่าจะโดนละ โอ้ยแหลก อ๋อไปไหนละอ๋ออยู่นู่น อะไรครับเนี่ยหลอดไฟจะหลงนะ เติมขวานก่อน ลูกนี้เล่นขวาน7อันดีกว่า โอกาสโดนเยอะ ขวานแดงเอามาไม่ได้ใช้เลย แทบไม่ได้ใช้ แล้วผมเล่นกับคนนี้เลยดีกว่า เล่นจนตายเลยนะ ไอ้นี่เวลาจะหมดละ <laughs> โอ้ จุก จุกมาสเตอร์หรือเปล่า ชึบ ยังตายยาก <laughs> ตายยากไปก่อนละกันนะ เฮ้ย วิ่งฉีกไป ขวา แมงปลาอย่างยากเลย โอ้คนนี้แบบว่า สเต็ปดีนะ โอเคก็โดนไปดิ รอจะดักไม้ แต่ไม่ได้พับ ก็แตกไป คนอื่นรอดได้นะ แต่คุณต้องตาย ผมบอกแค่นี้ คุณหลบขวานแดงผมหลายรอบมาก นั่นแหละ คนอื่นรอดได้นะครับ แต่คุณต้องตายนะ เดวิดน่าจะไปเปิดประตูซ้ายนะ ไม่น่าทันนะ ไม่ทัน ไม่ทัน อะไรครับเนี่ย หาเล่นนะขวานแดงเนี่ย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น The Raid นะครับ ผมจะ เล่น add-on กระทืบ1วินะ add-on กับ perk นะครับ กระทืบไม้ไวแบบวิเดียวเลยอะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปได้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไอที่ที่พึงพอใจนะครับ